ตอนนี้ก็มาถึงอีกฝั่งแล้วทุกคนโน่นเลยอยู่ด้านหน้า นี่ฮะ เรามาถึงอีกฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแพนะครับ เจอจะเทียบฝั่ง นี่เลย
นอนเต๊นท์
ผมกำลังจะไปนะครับทุกคน นี่เลย เชฟก็ขับรถ ไปนะ โอเค นี่เราลงมาแล้วนะ นี่เลย
Welcome to ลันตา
อะไรนะ
ลันตาอะไรตรงนี้เขาเรียก
ลันตาซีฟู้ด <laughs> ไปตรงนู้นอีกไปตรงนี้
ไป
โอเคเราก็ มาจากแพแล้วนะครับแล้วเดี๋ยว
ข้ามแพมาเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่โอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะฮะไปกันที่ สะพานลันตาเขาเรียกสะพานอะไรนะ ข้างหน้านะ สะพานอะไรนะ
สะพานอะไรเดี๋ยว
สิริสะพานสิริลันตานะเดี๋ยวไปเจอกัน
อะไรคนพื้นที่หรือเปล่าไม่รู้จักชื่อ
ลืม <laughs>
ลงกับเตภูเก็ต
อ๋อ
ไปตรวจ นั่น โอ้ หมู่เกาะแห่งความสุขโอ้ ที่นี่ซื้อไก่ดิบมาก็กินได้เลยนะครับ
ใช่
มันสุก โอ้ร้ายมากครับ
อะ
รายการนัดสาวๆไว้แล้ว
อ๋อ โอ้รายการมากๆโอ้
โอ้ยได้ หยาบ
นะฮะโอเค
หยาบคายครับหยาบคาย
ตอนนี้เรากำลังจะ ขึ้นไปบนสะพานสิริลันตานะทุกคนนู่นเลย
โอ้
ข้างบนฮะ อันนี้คือมา ดูบรรยากาศใต้สะพานนะฮะ
โอ้บรรยากาศแจ่มมาก อ๋อ สติง เราแวะพักรถด้วยแวะกินข้าวด้วยเนาะ
ใช่เอาไว้กันที่นี่ก่อน
โอ้
โอ้ย
เย็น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 
โอ้ยตกแล้วเมื่อกี้ ตกจากรถนะฮะ นี่เลยเดี๋ยวเราพักอันนี้ก่อนนะทุกคน นี่เลยเดี๋ยวเราหาทำเลแถวนี้ที่บนสะพานน่าสนใจมาก
กางกันนอนที่นี่ไหม
ได้ไหมเขาให้กลางไหม โอ้ย เป็นไงบ้าง ร้อนไหม ทำไมไม่เอาหมวกมา
นี่มีขนมด้วยขนมแล้วก็มีน้ำด้วย
เชฟปามา
นะ ผมแม่คุณให้มาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
โอ้ ไป
ดูสิ
วิ่งแล้ว
ตะคริวกินครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะทุกคน
ลิ้นพันมาแล้วเฮ้ย
<laughs> เดินทางไปกันต่อครับไปกันเลย เดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อนนะทุกคนนู่นร้านนู้น เดี๋ยวมาจอดไม่รู้บ้านใครนี่มาจอดด้วย บ้านใครเชฟ
ไป ไม่รู้ครับไป
สายร้อน ข้าวแกง เราแวะทานข้าวกันก่อนนะ
ไม่น้ำรักอีกแล้ว
อันนี้กินแบบแห้งๆใช่ไหม เนี่ยน้ำกินไงนี่น้ำ นี่ไม่กี่อย่างนี่ผมแกงส้มนะครับ อันนี้ยิบอะไร
ไก่พะโล้
ไก่พะโล้
กับไก่ดาว
อ๋อโอเค นะ อะไรอันนี้อะไรแกงอะไร
เป็นแกงส้มกับแกงปลาดุกครับ
อันนี้เป็นมื้อแรกของวันนี้
มื้อเที่ยงไม่ใช่มื้อแรกดิมื้อแรกมื้อเช้ากินไปแล้ว
มื้อเช้านะ
อันนี้เป็นมื้อเที่ยง
อันนี้มื้อเที่ยงเนาะก่อนที่เรา
มื้อเที่ยง
มื้อเที่ยง ตอนนี้เราจะไปแหลมตะโนด
ครับครับ
โอเค เราขออนุญาตกินข้าวก่อนนะ ไป
ไป
เดี๋ยวเราเดินทางไปกัน
<laughs> ลุกขึ้นเหมือนจะไปตีใครเลย <laughs> มีการจัดโต๊ะให้ด้วยไป
เดี๋ยวเราไปกันต่อครับเดินทาง
โอเคครับ
อีกประมาณ15 กิโลได้มั้ง
15 กิโลเลยเหรอ
น่าจะแล้วก็แต่ว่าทางมันจะลำบากนี่ก็คือมันจะขึ้นลง
อ่าฮะ
ขึ้น ลงแล้วก็ลงลงขึ้นขึ้น
<laughs> กดสามเหลี่ยมได้ไหม L1R2
ได้ ได้
ติดสูตรเลยนะ
ได้
โอเคไป
โอเค เดี๋ยวเรามาแวะตลาดกันก่อนนะทุกคน ซื้อไก่ต้มไก่ทอด
ซื้อหมูสักโล
ไม่มีไก่โอ้ย ลงยากมาก โอเค ไป เดี๋ยวไปซื้อไก่ย่าง5 ดาว เดี๋ยวเราไปซื้อไก่ทอดกันก่อนนะทุกคน อันนี้ใครเผื่อ
อันนี้15ครับ
ขึ้นไงเนี่ยครับ
อันนี้20นี่15ครับ
อ๋อ
ข้าวเหนียวไหมคะ
คาเนซีครับ นี่นะ ได้มาแล้วทุกคนไก่ทอด เดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อครับ
รอน้องๆเขาอยู่ครับไม่รู้อยู่ตรงไหน ไม่รู้ไม่ใส่น้ำมันกันไหมเมื่อกี้
ตามหลังเรามานะฮะแต่ว่าใช่
เขาไม่ได้บอกด้วย
โอเคเดี๋ยวรอน้องแป๊บนึงนะตอนนี้เดี๋ยวเราไป แวะที่ อะไรนะหาดพระแอะกันก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปนอนเล่นๆกันก่อนนะแล้วก็เดี๋ยว
พระเอก
พอสักบ่ายสองบ่ายสามสักเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่แหลมตะโนดนะครับวันนี้เรามาถึงหาดพระแอะแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องพักผ่อนกันก่อนที่นี่แล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อเพราะว่าอากาศร้อนมากตอนนี้ จะเป็นลม นะครับเกาหลีมาจากไหนฮะนี่
เกาหลีมาจาก เขาทอง
<laughs> โอเค เมื่อกี้หายไปไหนมา
ออนไลน์
ออนไลน์
เดี๋ยวโทรหาแฟนไม่ได้
อ๋อ
เงินไม่มี
ต้องเติมเงินนะพลาดไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้
ร้ายกาจมากนะ ร้ายกาจโอเคครับทุกคนนี่เราก็พักที่หาดพระแอะนะ เนี่ยจุดที่พัก เป็นศาลา อยู่คนละมุมนะฮะตอนนี้เป็นไงเชฟ
ครับ
อากาศ
ร้อนเดี๋ยวพักให้
ไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหวร้อน
ปกติจะไปแบบรถ
ครับ
ติดแอร์ ครั้งแรกแล้วนะ
ครับผม
ธรรมดา
เอาที่ท่านเลย
นี่คือหาดพระแอะนะทุกคนนี่มันจะยาวไปถึงนู่นนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นประมาณตอนไปเรื่อยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางกันไปต่อนะฮะเดี๋ยว นั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยฮะเพราะว่าตอนนี้บ่าย 3:30นะฮะเดี๋ยวไปกันเลยฮะ เรากำลังจะออกจากสถานที่ สวนสาธารณะหาดพระแอะนะครับเดี๋ยวไปเจอใช่เดี๋ยวไปเจอกันที่ แหลมโหนดนะครับ โอเค ตอนนี้กำลังเดินทางออกไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่แหลมตะโนดนะฮะ ไปเลยเชฟ
ครับ
พร้อมใช่ไหม
พร้อมครับ
ชัดเจนนะฮะ
ผมบอกแล้ว
บาทเหลืออีก10 บาทนะทุกคน
ไหนแฟนมีงบ20 บาทซื้ออะไรบ้าง
ตรงนี้สวยมากทุกคน